ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เรามา พบกับ ขั้นตอนของกระบวนการคิดเชิงออกแบบในขั้นตอน สุดท้าย นั่นก็คือขั้นตอนที่ 5 การทดสอบนวัตกรรม ค่ะสำหรับการทดสอบนวัตกรรมนั้นแบ่งออกเป็น 2 ครั้งนะคะ คือ 1. การทดสอบนวัตกรรมแบบ1ต่อ1และ 2. การทดสอบนวัตกรรมกับกลุ่มเป้าหมาย โดย ในขั้นตอนที่ 5 นี้จะมีใบงานที่มอบหมายคือใบงานที่ 6 การทดสอบนวัตกรรมแบบ1ต่อ1และใบงานที่ 7 การทดสอบนวัตกรรมกับกลุ่มเป้าหมาย มาดูรายละเอียดกันดังนี้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของใบงานที่ 6 การทดสอบนวัตกรรมแบบ1ต่อ1นะคะ ให้นักศึกษาระบุชื่อนวัตกรรม เช่น บทเรียนมัลติมีเดีย เรื่องคำประสม ประเภทของนวัตกรรมสื่อคอมพิวเตอร์ และดำเนินการบันทึกผลการทดลอง ในหัวข้อดังนี้ ผลการใช้นวัตกรรม ค่ะ อันนี้ให้บันทึกถึงการที่เรานำนวัตกรรมไปจัดการเรียนการสอนกับ นักเรียนแบบ1ต่อ1แบบ1ต่อ1ขอทวนอีกทีนะคะ คือ ในชั้นเรียนเราจะเลือกนักเรียนมาด้วยกันอยู่3คน คือนักเรียนที่ เก่ง1คน อ่อน1คน และปานกลาง1คน เพื่อ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้นวัตกรรมที่นักศึกษาครูได้พัฒนาขึ้นมา และผลการใช้นวัตกรรมก็คือ เราจะสังเกตว่าการจัดกิจกรรมนี้ผู้เรียน กระตุ้นการตอบสนองไหม ผู้เรียนมีความสุข มีความทุกข์รู้สึกมีความรู้ รู้สึกมีความ ในการใช้ในการสอนโดยใช้นวัตกรรมนี้หรือไม่ และรวมทั้งถึงผลการใช้นวัตกรรมนี้จะสะท้อนถึง นวัตกรรมว่าติดปัญหาอะไร ควรปรับปรุงแก้ไขนวัตกรรมในส่วนไหน หลังจากนั้นเราจึงกลับเก็บข้อมูลดังกล่าวมาใช้ เพื่อปรับปรุงแก้ไขนวัตกรรมต่อไป ค่ะ ในส่วนหัวข้อของปัญหาและอุปสรรคก็คือเราจะเขียนถึงปัญหาและอุปสรรคที่เราพบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งเป็นปกติทั่วไปอยู่แล้ว เมื่อเราจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ก็จะเกิดปัญหาในการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ อาจจะเป็นเช่นปัญหา ในส่วนของ วัสดุอุปกรณ์ หรือปัญหาในส่วนของสื่อนวัตกรรม และเราก็มาสู่แนวทางการแก้ไขปัญหาก็คือนำผลการใช้นวัตกรรมและปัญหาอุปสรรคมาเขียนแนวทางในการแก้ไขปัญหา เพื่อที่ จะนำไปแก้ไขปัญหาและใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนในคาบต่อไป ค่ะและในหัวข้อการปรับปรุงแก้ไขคุณภาพนวัตกรรมนั้น จากผลการใช้นวัตกรรม จากปัญหาและอุปสรรคที่เจอ เราจะมา ปรับปรุงแก้ไขนวัตกรรม ให้มีคุณภาพดีขึ้น เช่น หากผลการใช้ นวัตกรรมเสียง ไม่ชัดเจน สื่อมัลติมีเดียเสียงยังติดติดขัดขัดเราก็จะปรับปรุงและระบุไปว่า ปรับปรุงแก้ไขเสียงให้มีความชัดเจน ยิ่งขึ้นเป็นต้น และนี่ก็คือ ใบงานที่ 6 ที่มอบหมายให้นักศึกษาการทดสอบนวัตกรรมแบบ1ต่อ1นั่นเอง และหลังจากที่นักศึกษาได้ปรับปรุงแก้ไขคุณภาพของนวัตกรรม ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแล้ว เรา จะมาพบกันในใบงานที่ 7 การทดสอบ นวัตกรรมกับกลุ่มเป้าหมายนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ